สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูมยุรีแตงไทย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันอีกแล้วนะคะ ค่ะในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเนื้อหาใหม่กันค่ะ ซึ่งเนื้อหาใหม่ของคุณครูนั้นก็คือความเย็นมีผลต่อวัสดุค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วนะคะนักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนมาทบทวนบทเรียนไปกับคุณครูเลยนะคะ
ค่ะ ในครั้งที่ผ่านมานักเรียนได้ทำกิจกรรม ความร้อนมีผลต่อวัสดุอย่างไรกันไปแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนมาทบทวนก่อนเรียนกับคุณครูก่อนค่ะ เมื่อทำให้พาราฟินร้อนขึ้นหรือเย็นลง พาราฟินเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ค่ะ เมื่อทำให้พาราฟินร้อนขึ้น พาราฟินจะเหลวใส ไม่มีสีค่ะ และเมื่อปล่อยให้พาราฟินเย็นลง พาราฟินนั้นจะเป็นอย่างไรกันคะ ค่ะ เมื่อปล่อยให้พาราฟินเย็นลง พาราฟินก็จะแข็งขึ้น แล้วกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของพาราฟินนั้นเมื่อทำให้ร้อนขึ้นและเย็นลง สามารถนำไปใช้ ประโยชน์ได้อย่างไรคะ ค่ะ เราสามารถนำไปใช้ในการทำเทียนไขได้ค่ะ อุปกรณ์ในการเรียน นักเรียนหลักสูตรความสามารถพิเศษ สามัญ ILP นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่ม 2 ของสสวท หน้า 16 ค่ะ และนักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนอื่นๆให้พร้อมนะคะ
นักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนมาดูจุดประสงค์ในการเรียนไปกับคุณครูเลยนะคะ
จุดประสงค์ในการเรียน ข้อ 1 เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เมื่อทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือเย็นลงค่ะ ข้อ 2 นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล การตีความหมายข้อมูล และการลงข้อสรุปค่ะ ข้อ 3 นักเรียนมีความมุ่งมั่น อดทนในการทำกิจกรรมในการเรียนค่ะ จากจุดประสงค์นักเรียนมาตอบคำถามกับคุณครูนะคะ ข้อที่ 1 ในกิจกรรมนี้นักเรียนจะเรียนเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องความเย็นมีผลต่อวัสดุ เรื่องของกิจกรรมก็คือเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำแข็งค่ะ ข้อ 2 เมื่อเรียนแล้ว เรื่องนี้ที่เราเรียนแล้วเนี่ยเรียนด้วยวิธีใดคะใช่แล้วค่ะเราจะเรียนเรื่องนี้โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการสังเกตการลงความเห็นจากข้อมูลการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปกันค่ะข้อ 3 เมื่อเรียนแล้วนักเรียนสามารถทำอะไรได้คะใช่แล้วค่ะเมื่อเรียนแล้วนักเรียนสามารถ อธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้เย็นลงค่ะ นักเรียนมาดูสถานการณ์กับคุณครูนะคะสถานการณ์ของเราก็คือวันนี้อากาศร้อนมากเลยอานัทกลับจากโรงเรียนขณะเดินทางมาบ้านเนี่ยอานัทอยากรับประทานน้ำเย็นมากเมื่อเดินผ่านร้านขายเครื่องดื่มจึงเดินเข้าไปซื้อน้ำเพื่อที่จะดื่มและดับความร้อนเมื่อถึงตู้แช่น้ำเย็นอานัทก็พบว่าน้ำในตู้เย็นนั้นน่ะมันไม่เย็นอานัทจึงไปเลือกซื้อ เซราบี้มารับประทานเพราะเซราบี้ให้ความเย็นความสดชื่นคลายความร้อนนักเรียนอยากรับประทานเซราบี้เหมือนอย่างอานัทกันหรือไม่คะ นักเรียนมาดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันนะคะอุปกรณ์จะประกอบไปด้วยน้ำแข็งเกลือน้ำแดงตะเกียบแก้วน้ำบีเกอร์น้ำเย็นชามผ้าชุดการทดลองเรื่องเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำแข็งซึ่งจะประกอบไปด้วยถ้วยโฟมถาดอลูมิเนียมช้อนคน เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ ค่ะนักเรียนมาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะขั้นตอนที่1ค่ะนักเรียนก็มาเตรียมน้ำแดงใส่แก้วประมาณ30 ml ค่ะขั้นตอนที่2นะคะเรามาเตรียมน้ำแข็งกันค่ะโดยตักน้ำแข็งก้อนขนาดเล็กๆใส่ลงไปในถ้วยโฟมขั้นตอนที่3โรยเกลือประมาณครึ่งแก้วลงไปบนน้ำแข็งค่ะแล้วก็ขั้นตอนที่4เติมน้ำเย็นลงไปในถ้วยโฟมให้สูงเหนือกับเส้นขอบที่แสดงไว้ในชามประมาณ5 มิลลิเมตรใช้ตะเกียบคนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนที่5เราก็จุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปเพื่อวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งในถ้วยโฟมค่ะจากนั้นขั้นตอนที่6นำถาดไปวางไว้บนถ้วยโฟมปิดตัวล็อกถ้วยโฟมให้เรียบร้อยรินน้ำแดงใส่ถาดอลูมิเนียมวัดอุณหภูมิของน้ำแดงก่อนค่ะและสังเกตลักษณะของน้ำแดงแล้วเราจึงจะบันทึกผลค่ะขั้นตอนที่7คนน้ำแดงด้วยช้อนสีเหลืองวัดอุณหภูมิขณะให้ความเย็นและสังเกตลักษณะของน้ำแดงบันทึกผลค่ะขั้นตอนที่8เมื่อน้ำเย็นเกิดการเปลี่ยนแปลงหยุดให้ความเย็นสังเกตลักษณะของน้ำแดงวัดอุณหภูมิบันทึกผลค่ะ
ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำแข็งค่ะนักเรียนพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกับคุณครูเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ จะประกอบไปด้วยก็คือ น้ำแข็ง น้ำแดง เกลือ น้ำเย็น ตะเกียบ ชุดการทดลอง ถ้วยพลังเยือกแข็งค่ะ ชุดการทดลอง ถ้วยพลังเยือกแข็งจะประกอบไปด้วย ช้อนคนนะคะ ช้อนเนี่ยมีไว้สำหรับคนน้ำแดงเพื่อให้ได้รับความเย็นทั่ว ต่อไปเป็นหลอดหยดค่ะหลอดหยดมีไว้สำหรับหยดน้ำแดงเพื่อที่จะหยดลงไปในถาดอลูมิเนียมเพื่อทดสอบว่าถาดอลูมิเนียมของเราเนี่ยเย็นหรือยังต่อไปเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะเทอร์โมมิเตอร์ก็จะมีไว้เพื่อสำหรับวัดอุณหภูมิของน้ำแดงและวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งที่ผสมกับเกลือเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นถาดอลูมิเนียมค่ะถาดอลูมิเนียมมีไว้เพื่อสำหรับใส่น้ำแดงที่เรากำลังจะทำการทดลองต่อไปเป็นถ้วยโฟมนะคะถ้วยโฟมของเรามีไว้สำหรับใส่น้ำแข็ง ที่เราผสมกับเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะต่อไปเราจะตวงน้ำแดงกันนะคะเราจะตวงน้ำแดงให้ได้30 ml ค่ะ ครูก็จะตวงใส่กระบอกตวงนะคะ เพื่อให้การวัดค่าได้ผลที่แน่นอน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเตรียมน้ำแข็งกันก่อนที่จะทำการทดลองเราก็มาวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งที่ก่อนที่จะเติมเกลือกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการเตรียมน้ำแข็งนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเติมเกลือลงไปในน้ำแข็งเราก็มาวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งในการวัดอุณหภูมิครั้งนี้เนี่ยอุณหภูมิของน้ำแข็งจะอยู่ที่ประมาณ0 องศาแบบนี้เลยนะคะค่ะนักเรียนก็จะเห็นว่า เมื่อเราวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งเนี่ยอุณหภูมิของน้ำแข็งจะอยู่ที่ประมาณ0 องศาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะเติมลงไปในน้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งแล้วเรามาวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งที่ผสมเกลือกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเรามาวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งที่ผสมเกลือกันค่ะ ซึ่ง เราวัดอุณหภูมิของน้ำแข็งที่ผสมเกลือแล้วได้ดังนี้นะคะอุณหภูมิจะต่ำลงจาก0 องศาแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะให้ความเย็นกับน้ำแดงเรามาวัดอุณหภูมิของน้ำแดงกันก่อนเลยนะคะ อุณหภูมิของน้ำแดงที่วัดได้จะอยู่ที่ประมาณ 29 องศาเซลเซียสนะคะนักเรียน ขั้นตอนต่อไปเราจะนำถาดอลูมิเนียมครอบลงบนปากถ้วยโฟมแบบนี้นะคะ ล็อกถ้วยโฟมให้เรียบร้อยอย่างนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำแดง ใส่ลงไปในถาดอลูมิเนียมโดยใช้หลอดหยดหยดน้ำแดงลงไปทีละน้อยนะคะ เมื่อเรานำถาดอลูมิเนียมครอบที่ถ้วยโฟมเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะค่อยๆหยดน้ำแดงลงไปโดยใช้หลอดหยดนะคะเพื่อดูว่าถาดของเราเริ่มมีความเย็นหรือยัง อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆเติมน้ำแดงลงไปในถาดแล้วก็ค่อยๆคนนะคะแบบนี้นะคะเติมทีละน้อยค่ะ การคนก็จะเป็นตัวทำให้น้ำแดงเนี่ยได้รับความเย็นอย่างทั่วถึง นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าตอนนี้น้ำแดงจากที่เป็นของเหลวเมื่อได้รับความเย็นเข้าไปเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วล่ะคะตอนนี้ ค่ะ น้ำแดงของเราเนี่ยเริ่มจะแข็งแล้วนะคะจะเห็นว่าน้ำแดงนะเริ่มมีความข้นขึ้น แล้วก็ จะมีความเป็นเกล็ดนักเรียนจะเห็นไหมคะแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าคนต่อไป ก็จะเห็นว่าน้ำแดงของเราเนี่ยจับตัวกันเป็นเกล็ดน้ำแข็งมากยิ่งขึ้น ค่ะนักเรียนก็จะเห็นว่า ตอนแรกที่เป็นน้ำแดงที่เป็นของเหลวนั่นน่ะก็จะเมื่อได้รับความเย็นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาวัดอุณหภูมิของ น้ำแดงที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาวัดอุณหภูมิของน้ำแดงที่ได้รับความเย็นแล้ว แล้วก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะ เมื่อเราวัดอุณหภูมิของน้ำแดง นักเรียนก็จะพบว่าอุณหภูมิของน้ำแดงที่ได้รับความเย็นแล้วจะอยู่ที่ประมาณ0 องศาแบบนี้นะคะ เมื่อเราให้ความเย็นต่อไปนะคะน้ำแดงของเราก็จะเริ่ม จับตัวกันเป็นเกล็ดน้ำแข็งและก็แข็งตัว มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จากการทดลองเนี่ยนักเรียนก็จะพบว่า น้ำแดงก่อนให้ความเย็นน่ะจะมีลักษณะเป็นของเหลวนะคะสีแดงหลังจากให้ความเย็นแล้วเนี่ยน้ำแดงก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากของเหลวจับตัวกันเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็แข็งตัวในที่สุดมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ดูสาธิตการทดลองการเปลี่ยนแปลงของน้ำแดงกันไปแล้ว นักเรียนสามารถทำการทดลองนี้ที่บ้านได้นะคะซึ่งอุปกรณ์ที่บ้านของนักเรียนมีนั้นนักเรียนก็หามาทำได้เลยค่ะเช่นนักเรียนก็จะมีถาดลักษณะแบบนี้นะคะนี่เพื่อ นักเรียนมีเอาไว้เพื่อสำหรับนำน้ำแข็งและเกลือมาผสมกันในถาดใบนี้จากนั้นนักเรียนก็ไปนำหม้อที่คุณแม่ทำกับข้าวเอามาได้นะคะเพื่อที่จะเอาน้ำแดงเนี่ยใส่ลงไปในหม้อใบนี้นะคะจากนั้นนักเรียนก็เตรียมน้ำแดงมีน้ำเย็นธรรมดานะคะมีทัพพีเอาไว้สำหรับในการคนน้ำแดงนะคะแล้วก็เกลือที่บ้านมีก็ จะมาวางรวมกันไว้แบบนี้นะคะต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเลยคุณครูก็จะ น้ำแข็ง ถ้ามันเป็นก้อนแข็งแบบนี้นักเรียนทุบให้เป็นก้อนเล็กๆได้นะคะจากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปเลยค่ะ ค่ะเมื่อเติมเกลือเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมน้ำเย็นลงไป ค่ะจากนั้นนักเรียนก็คนเกลือกับน้ำแข็งเนี่ยให้มันเข้ากัน นะคะ พยายามคนให้มันเข้ากันนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นว่าคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ เติมน้ำแดงลงไปในหม้อค่ะ และค่อยๆเติมไปทีละน้อยนะคะจากนั้นก็แช่ลงไป ในกระมังแบบนี้นะคะแล้วใช้ทัพพีค่อยๆคนค่ะการคนก็อย่างที่ครูอธิบายให้ฟังแล้วเพื่อให้น้ำแดงเราเนี่ยได้รับความเย็นอย่างทั่วถึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็จะเห็นว่ามันเป็นของเหลวอยู่นะคะเป็นน้ำแบบนี้อยู่นะคะ พอเราให้ความเย็นไปอีกสักพักหนึ่งและคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรียนเห็นไหมคะว่าจากของเหลวเมื่อกี้เนี้ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นไหมคะ ของน้ำแดงเริ่มข้นขึ้น แล้วก็จะเริ่มจับกันเป็นเกล็ดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ให้ความเย็นต่อไปนะคะ นักเรียนสังเกตที่ข้างๆหม้อของคุณครูจะเห็นว่าน้ำแดงของครูเนี่ย จับตัวกันแข็งที่บริเวณด้านข้างหม้อแล้วค่ะตอนนี้ น้ำที่ก็เริ่มข้นขึ้นแบบนี้นะคะจากที่มันเป็นของเหลวค่ะ ให้ความเย็นต่อไปนะคะแล้วก็คนต่อไปค่ะ เมื่อให้ความเย็นต่อไปนักเรียนก็จะเห็นว่าน้ำแดงของครูนั้นข้นขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ให้ความเย็นต่อไปนะคะ ก็จะเริ่มข้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเริ่มจะแข็งแล้วค่ะ ค่ะเมื่อให้ความเย็นต่อไปและคนต่อไปนะคะน้ำแดงของครูก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้คือแข็งขึ้นแล้วค่ะนักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนสามารถเปลี่ยนจากการทำ น้ำให้เป็นแข็งๆแบบนี้จากน้ำสีแดงก็อาจจะเป็นน้ำอื่นน้ำผลไม้หรือน้ำสีอื่นๆได้นักเรียนก็ทำแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้มีน้ำหวานที่มีลักษณะแข็งแบบนี้ไว้ทานที่บ้านและก็แบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานด้วยนะคะซึ่งการทดลองนี้นักเรียนจะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสามารถทำเองที่บ้านได้ วันนี้คุณครูก็ขอจบขั้นตอนการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมการเรียบร้อยแล้วนักเรียนมาบันทึกผลการทำกิจกรรมไปกับคุณครูเลยนะคะ
ค่ะ เมื่อทำการทดลองกันเรียบร้อยแล้ว นักเรียนมาบันทึกผลการทำกิจกรรมกับคุณครูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ขั้นตอนการทดลองของเราก็คือให้นักเรียนสังเกตและวัดอุณหภูมิของน้ำแดงก่อนให้ความเย็น และก็นักเรียนก็วัดอุณหภูมิของน้ำแดงขณะให้ความเย็นบันทึกผล หลังจากนั้นก็สังเกตลักษณะของน้ำแดงและวัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งหลังจากให้ความเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้คือตารางผลการทำกิจกรรมและการบันทึกผลของคุณครูนะคะ ของนักเรียนได้เหมือนกับของคุณครูหรือเปล่าคะ ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าก่อนให้ความเย็นเนี่ยเราสังเกตเนี่ยลักษณะของน้ำแดงก็จะมีลักษณะเป็นของเหลวสีแดง วัดอุณหภูมิได้ประมาณ 29 องศาเซลเซียสนะคะ ขณะให้ความเย็น สังเกตลักษณะของน้ำแดงเนี่ยก็ยังเป็นของเหลวสีแดงเหมือนเดิมนะคะ วัดอุณหภูมิได้อยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสค่ะ หลังจากให้ความเย็นนะเรามาสังเกตลักษณะของน้ำแดงเนี่ยจะข้นขึ้นและมีลักษณะเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ วัดอุณหภูมิได้อยู่ที่ 0 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อเราทำการทดลองกันไปแล้วเรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันนะคะ จากการทำกิจกรรมเนี่ยนักเรียนก็จะพบว่าน้ำแดงเนี่ยก่อนให้ความเย็นมีลักษณะเป็นของเหลวค่ะสีแดง เราวัดอุณหภูมิเนี่ยก็จะวัดได้ ครั้งแรกจะวัดได้เท่ากับอุณหภูมิของห้องนะคะเมื่อลดอุณหภูมิให้เย็นลงแก่น้ำแดงไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำแดงที่วัดได้ก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลงไปเรื่อยๆและหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็งคือมีลักษณะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้นค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมจากการทำกิจกรรมสรุปได้ว่าน้ำแดงก่อนลดอุณหภูมิให้เย็นลงน้ำแดงมีลักษณะเป็นของเหลวมีสีแดงเมื่อลดอุณหภูมิให้เย็นลงน้ำแดงจะเปลี่ยนแปลงจากของเหลวเป็นของแข็งแสดงว่าเมื่อทำให้วัสดุเย็นลงจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวัสดุค่ะ เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเราจะพบเห็นว่าการทำให้วัสดุเย็นลงนั้นมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเช่นไอศครีมเคลือบช็อกโกแลตซึ่งช็อกโกแลตเดิมจะเหลวเมื่อนำไอศครีมเคลือบช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็จะเย็นลงและแข็งเคลือบไอศครีมได้ค่ะ
ค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้ว นักเรียนมาทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไป นักเรียนมาทบทวนโดยการตอบคำถาม หลังการทดลองไปกับคุณครูเลยค่ะ
ตอบคำถามหลังการทดลองกันนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสังเกตเห็นน้ำแดงมีลักษณะอย่างไรก่อนลดอุณหภูมิคะ ข้อ 2 นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้น้ำแดงเปลี่ยนแปลงคะ ข้อ 3 นักเรียนคิดว่าจากกิจกรรมการทดลองอะไรเป็นตัวช่วยลดอุณหภูมิของน้ำแข็งคะ ค่ะ นักเรียนมาดูคำตอบกันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นน้ำแดงมีลักษณะอย่างไรก่อนลดอุณหภูมิ ค่ะ น้ำแดงก่อนที่จะลดอุณหภูมินั้นจะมีลักษณะเป็นของเหลวสีแดงค่ะ ค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้น้ำแดงเปลี่ยนแปลงคะ ใช่แล้วค่ะ สาเหตุที่ทำให้เปลี่ยนแปลงก็คือ น้ำแดงเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือการลดอุณหภูมิให้เย็นลงนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นักเรียนคิดว่า จากกิจกรรมการทดลองอะไรเป็นสิ่งที่ช่วยลดอุณหภูมิของน้ำแข็งคะ ค่ะ สิ่งที่ช่วยลดอุณหภูมิของน้ำแข็งก็คือเกลือนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูการบ้านวันนี้กันนะคะ การบ้านข้อที่ 1 ค่ะ ลักษณะของน้ำแดงก่อนให้ความเย็นและหลังให้ความเย็นเป็นอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ ก่อนให้ความเย็นน้ำแดงมีลักษณะเป็นของเหลว หลังให้ความเย็นน้ำแดงมีลักษณะเป็นของแข็งหรือมีลักษณะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ข้อ 2 เมื่อน้ำแดงเย็นขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อน้ำแดงเย็นขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ น้ำแดงจะเปลี่ยนแปลงจากของเหลวเป็นของแข็งค่ะ ค่ะ นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้รหัส 15 เรื่องความเย็นมีผลต่อวัสดุอย่างไรค่ะ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำการบ้านในใบกิจกรรมรหัส 15 เรื่องความเย็นมีผลต่อวัสดุข้อ 1 ถึงข้อ 4 ค่ะ โดยดาวน์โหลดใบกิจกรรมรหัส 15 เรื่องความเย็นมีผลต่อวัสดุ ถ้านักเรียนคนใดไม่สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้ ให้นักเรียนตอบคำถามในกระดาษ A4 ตามหัวข้อในใบกิจกรรม เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถ่ายรูปผลงาน ส่งในแพลตฟอร์มของโรงเรียนภายในวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ค่ะ
ค่ะ นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้รหัส 15 นะคะ เรื่องความเย็นมีผลต่อวัสดุอย่างไรค่ะ จากนั้นนักเรียนไปทำการบ้านให้คุณครูนะคะ ในรหัสนี้จะไม่มีการบ้านในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรมรหัส 15 มาตอบคำถามให้คุณครูนะคะ ส่วนนักเรียนที่ไม่สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้ ให้นักเรียนตอบคำถาม โดยดูตามหัวข้อของใบกิจกรรม ในกระดาษ A4 เมื่อนักเรียนทำการบ้านกันเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถ่ายภาพของผลงาน ส่งมาในแพลตฟอร์มของโรงเรียนให้คุณครูนะคะ นักเรียนส่งการบ้านให้คุณครูภายในวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเรื่องความเย็นมีผลต่อวัสดุเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้คุณครูขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ